ถ้าจะมีคะแนนทั้งหมดสามสิบคะแนนแมสไปไหนลูก เอาติดแมสให้เรียบร้อย ใส่แมสด้วย เออ ใส่แมสใส่แมสใส่แมสเออ ใส่เดี๋ยวนี้เร็วเร็วใส่แมสต้องอยู่ตรงกันอีกเลย เออ อยู่ลึก อ่าโอเค ใส่แมสด้วยลูก โอเค ใส่ไปก่อน ถ้าเราไม่มีจริงๆนะคะ
ไม้ไผ่อ่ะ
ก็หาแมสใส่ให้เรียบร้อย โอเค ทุกคนรู้เรื่อง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะดูนะคะบนกระดาน นักเรียนดู วิธีทำนะคะ ตัวอย่างที่สองเลยนะคะ เห็นตัวอย่างที่สองไหม ตัวอย่างที่สองอ่ะครูวันนั้นครูสอนคิดลัดไปยัง
สอนแล้วค่ะ
สอนแล้วแล้วทำได้ไหม เมื่อกี้เพื่อนบอกว่ายังไม่ค่อยได้ใช่ไหมหน้านี้ไหม หรือจะเปลี่ยนหน้า หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวอย่างที่หน้าหน้ายี่สิบสามครูสอนไปยัง
สอนแล้วค่ะ
สอนแล้วเดี๋ยวเอาหน้ายี่สิบสามนะลูกนะ เดี๋ยวให้เราจดในรายการนี้ไว้ในสมุดของเรา สมุดค่ะ เอาสมุดขึ้นมานะคะ จดไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ในสมุดเอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะสอนหน้ายี่สิบสามเป็นวิธีการคิดลัดนะคะ ว่าคิดยังไง ตัวเลขอย่างนี้มาได้ยังไงนะคะ ปกติครูให้เราเนี่ยไปท่องสูตรคูณใช่ไหมเลขยกกำลังใช่ไหมคะหนึ่งยกกำลังหนึ่งได้
สองเอ้ย
นี่นี่ หนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง
หนึ่ง
สองยกกำลังสองได้
สี่
สามยกกำลังสองได้
เก้าเอ้ยหก
สามยกกำลังสองได้
เก้า
เก้าเพราะสามคูณกันกี่ครั้ง
ก็ถูกแล้วด้วยว่ะ
สองครั้งสี่ยกกำลังสองได้
หก
เพราะสี่คูณกันกี่ครั้ง
สองสาม
เข้าใจยัง
เข้าใจ
ห้ายกกำลังสองได้
ยี่สิบห้า
ยี่ห้าหกยกกำลังสองได้
หก
ทันไหมลูกทันเนี่ยจริงๆอ่ะจริงๆแล้วพวกเธอต้องท่องสูตรคูณแบบนี้เป็นเลขยกกำลังใช่ไหมคะแต่อันนี้ค่ะเราจะมีวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะคะเป็นวิธีคิดลัดก็เป็นการสุ่มเดาตัวเลขนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้อันนี้จันทันอะไรต่ออะไรเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเรียนมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้เราจะทำวิธีคิดกันค่ะอ่ะ ซี ดี ยกกำลังสองนะคะเท่ากับ D E ยกกำลังละสองบวก E C ยกกำลังอะไรคะสองทีนี้ค่ะ C D E เนี่ยเรามาจากโจทย์ใช่ไหมเลขสามตัวนี้ใช่ไหมคะนักเรียนดูโจทย์ของหนูหนูเจอโจทย์ไหมคะลูก
เจอค่ะ
เจอโจทย์ไหมโจทย์ในหนังสือค่ะนักเรียนจะเห็นโจทย์ของตัวเองในหนังสือนะคะตัวเลขต่างๆจะอยู่บนโจทย์ข้างบนโอเคไหมโอเคไหมคะตัวเลขต่างๆจะอยู่บนโจทย์นี้นะตัวเลขอยู่บนโจทย์หนูเจอโจทย์ไหมโจทย์ของหนูครับตัวเลขอยู่บนนี้นะมีใครไม่รู้เรื่องเธอต้องไม่รู้เรื่องแน่เพราะเราเปิดหน้ายี่สิบสามแล้วจ้ะลูกยี่สิบสาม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 โอเคโจทย์อยู่นี่นะตัวเลขอยู่นี่นะตัวเลขอยู่นี่นะคะลูก
เจอค่ะ
นี่ยี่สิบสี่
ตัวเลขครูเอามาผู้หญิงรู้หมดใช่ไหมว่าตัวเลขครูจะเอามาจากไหนรู้นะ
ค่ะ
โอเคหน้ายี่สิบสามลูกโจทย์อยู่ไหนตัวเลขอยู่ไหนครูต้องการตัวเลขอยู่ที่ไหนนะชี้ลูกตัวเลขอยู่ละแวกนี้หมดเลยนะโอเคนะเดี๋ยวเราจะจี้ไปทีละอันนะตัวเลขเราอยู่นี่นะโอเคโจทย์เราอยู่ไหนคะนี่คือตัวเลขของโจทย์เราหนูรู้นะรู้ป่ะชี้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 รู้ป่ะ เลขอยู่นี่โอเคป่ะอ่ะหนูน้อยเปิดหนังสือมาใหม่ตัวเลขอยู่ไหนคะโจทย์ชี้หน่อยไหนตัวเลขตัวเลขที่ครูต้องการอยู่นี่นะทุกคนรู้ตัวเลขที่ครูต้องการแล้วนะคะว่าจะเอาตัวเลขมาจากตรงไหนนะคะรู้แล้วใช่ไหมตัวเลขจากตรงนี้นะพวกนี้นะกลุ่มนี้นะโอเคอ่ะทีนี้ค่ะ ซี ดี ยกกำลังสองอ่ะไม่มีเป็น question mark อยู่ใช่ไหมคะเรากำลังจะต้องหาคำตอบเขาใช่ไหมแต่ตอนนี้หาได้ยังยังนะคะก็คือยังก็ยังยังก็คือไม่มีนะคะต่อไปค่ะเมื่อเราต้องการจะหาคำตอบเขาแล้วเนี่ยปุ๊บเราก็จะมีอีกนะคะ ดี อี ยกกำลังสองบวกกับ ซี อี ยกกำลังสองนักเรียนคะเรามาหาก่อนเอ่อรูปของเราเป็นแบบนี้ปึ๊บนะคะอ่ะโอเคอ่ะ E แล้วก็อะไร C แล้วก็อะไรคะ D สิ่งที่เราต้องการหาคืออยู่ในจุดช่วงนี้ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะอันนี้คือมุมฉากใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าอันนี้คือตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมคะตัวนี้คือต้องเป็นยังไงยาวสุดหรือสั้นสุด
ยาว ยาวที่สุด
ยาวที่สุดคือมุมตรงข้ามมุมอะไร
มุมฉาก
อ่าแล้วส่วนอันนี้คือมุมอะไรคะประกอบมุมฉากทั้งคู่สองอันนี้ต้องมาทำอะไรกัน
บวก
บวกกันโอเคไหมรู้เรื่องผู้ชายรู้เรื่องไหมเราอยู่หนึ่งทับอะไร
หนึ่งทับสองไปสองสอง
ไอ้สองทับสองโอเคเก่งมากอ่ะสองทับสองนะคะทีนี้เราดูก่อนเอ่อ ดี อี ค่ะ ดี อี มีอ่ะเนื่องจาก ซี เอ ซี เอ ซี เอ น่าจะเป็นพวกอันนี้มากกว่าอยู่ฝั่งนี้นะคะอ่ะ A ยาวสุดเนี่ยโอเคช่างเขาแล้วก็ ซี อี เท่ากับ หนึ่งจุดหก และ ดี เอฟ เท่ากับ หก เมตรนะคะ ดี เอฟ มันคือเป็นยาวสุดไปเลยใช่ไหมยาวหมดนี้เลยใช่ไหมมันได้เท่ากับเท่าไหร่หกเมตรหกเมตรไหมคะใช่ไหม ดี เอฟ ได้เท่าไหร่คะ ดี เอฟ เป็นหกเมตรใช่ไหมจากโจทย์ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ใครยังหา ดี เอฟ จากโจทย์หกเมตรไม่ได้บ้างหาเจอไหมลูกเจอผู้ชายเจอหมดผู้หญิงเจอหมดเจอทีนี้เราดูต่อนะคะ ซี อี เท่ากับ หนึ่งจุดหก ซี อี คือตัวที่ตั้งลงมานี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าได้เท่ากับหนึ่งจุดอะไร
หนึ่งจุดหก
หกแต่เขาบอกว่าถ้าดังนั้นดั้งแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับขื่อจึงได้ ดี อี ดี อี เจอไหมใช่ไหม
ค่ะ
กับ อี เอฟ อี เอฟ เจอไหมเจอไหมคะยาวสุดเขาเป็นเลขอะไร
หก
แสดงว่าทั้งหมดใช่ไหมแสดงว่าถ้าครึ่งหนึ่งคือเลขอะไร
สาม
โอเคไหมตรงกันไหมคะเข้าใจตรงกันหมดทุกคนทีนี้ดูต่อ ดี อี ค่ะ ดี อี เมื่อกี้นี้เราบอกว่ายาวสุดมันหกถ้าครึ่งหนึ่งคืออะไรแล้วในโจทย์ของเราก็เป็นเลขอะไรด้วย
สาม
สามใช่ไหมคะ ดี อี ยกกำลังสอง ดี อี อยู่ไหนล่ะ ดี อี ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ดี อี อยู่นี่ใช่ไหมคะ ใช่ป่ะ
ค่ะ
เป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะ แล้วก็ต่อไปเขาหา อี ซี อีก นี่ค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นด้านอะไร ประกอบมุมฉากเขาให้ตรงนี้แค่หนึ่งจุดอะไร
ค่ะ หนึ่งจุดหก
ใช่เปล่า ในหนังสือใช่ หนึ่งจุดหก ไหม เธอไปหาซิ ซี อี เท่ากับ หนึ่งจุดหก ใช่ไหมคะ บรรทัดที่สอง
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้คุณก็ต้องบวกกับ หนึ่งจุด
หก
โอไหม โอเค ถามว่าอาจารย์คะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เป็นด้านประกอบมุมฉากทั้งคู่เลย แสดงว่าสองอันเอามาทำอะไรกัน
บวกกัน
ถูกไหม
ถูก
เพื่อให้เป็นหาด้านที่ยาวที่สุดคือด้านตรงข้ามมุม
ฉาก
ฉาก ดังนั้น ซี ดี ก็ต้องเป็นไงคะ ยกกำลังสองต่อไปใช่ไหมคะ เพราะเราหาเจอแล้วยัง ยัง ตัวข้างในค่ะ สามเฉยๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเป็นเลขยก
ยกกำลังสอง
เออ นะคะ หนึ่งจุดหก เฉยๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเป็นเลขยก
กำลังสอง
โอเค รู้เรื่อง ทุกคนเข้าใจแบบนี้ไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจตรงกันนะคะ ดังนั้นค่ะลูก เดี๋ยวเราแจกเป็นตัวย่อยเลยดีกว่า สามยกกำลังสองคือเอาอะไรกับอะไรคูณกัน
สามคูณสาม
สามคูณสาม ปกติตรงนี้มีไหมคะ ไม่ต้อง เราจะคิดแล้วเราจะออกตัวเลขมาเลย โอเคไหม แต่นี่ครูทำให้ดูเฉยว่าสามคูณสามได้เท่ากับอะไร
เก้า
บวก หนึ่งจุดหก ต้องคูณกับอะไร
หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก คูณกันสองครั้งได้เท่าไหร่
สองห้าหก
อ่ะ สองห้าหก อ่ะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก หก หก สามอะไร หก หนึ่ง บวกอีกสามเป็น หก หนึ่ง บวกอีกหนึ่งเป็น อย่างนี้เปล่า หรือไม่ใช่ อ่ะ มาดู หก คือสองตัวนี้เนาะ หก หก บวกเก้า เป็นเท่าไหร่คะ สิบ อะไร ใช่ป่ะ หก บวกเก้า เป็นสิบอะไร
ห้า
สิบห้า หนึ่ง บวกหนึ่งเป็น มีจุดทศนิยมกี่ตัว
สอง สอง
หนึ่งกับหนึ่งเป็น
สอง
เข้าใจยัง นี่คือหนึ่งจุดใช่ไหมคะ นี่คืออีก
หนึ่งจุด
โอไหม
โอค่ะ
แปดก็ต้องกลายเป็นกี่จุด สองจุด จะเป็น สองห้าจุดหก ได้ไหม ไม่ได้เพราะคุณมีมาแล้วกี่จุด โอเค ดังนั้นตรงนี้คุณก็จะได้เท่ากับสองจุดอะไรคะลูก
สองจุดห้าหก
หนูเข้าใจไหมคะ ทันไหม
ทันค่ะ
ทันนะ คนอื่นทันไหม
พันค่ะ
นี่ดูบนกระดานพร้อมเพื่อนนะลูกนะ อ่ะ เอา เอาอันนี้ลองมา search บนกระดานดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นี้สามยกกำลังสองคือสามคูณกันกี่ครั้ง
ไปได้ขยับมาเถอะ
สอง
สองครั้งได้เท่ากับ เก้า หนึ่งจุดหก คูณกันกี่ครั้ง สองครั้งได้เท่ากับสองจุด
สอง ห้าหก
เอาสองอันนี้มาทำอะไรกัน
บวก
บวกกันก็คือเท่ากับเก้าบวกกับ สองจุดห้าหกหนูได้เท่าไหร่คะ
หก
เก้าบวกสองได
เอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
จุดห้าหก
หันไปมองอะไร แล้ววันนั้นบอกว่าแล้วเมื่อกี้บอกยังไม่เข้าใจทีนี้ดูดูกระดานหรือยังเก้าบวกสองได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่ครับเก้าบวกสองได้เท่าไหร่
เก้าบวกสอง
สิบเอ็ดจุดอะไร
จุดห้าเอ้ยจุดห้าหก
โอเค ทีนี้ค่ะ ตัวนี้คุณยังเป็น ซี ดี ยกกำลังสองแสดงว่านี้ยังเป็นเลขยกกำลังสองอยู่ใช่ไหม แต่เราต้องการแค่ ซี ดี เดียวก็คือต้องยกไหม ไม่ยก คิดยังไงอ่ะ สูตรคูณได้ไหม
แบ่งครึ่ง
ได้ อะไรคูณกันแล้วได้สองครั้งแล้วได้ สิบเอ็ดจุดห้าหก มีไหมคะ
ไม่มี
จริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็นเลขจุดทศนิยม แต่จริงๆมันเป็นเลขหลักพันก็มีใช่ไหมคะ อ่ะวันนั้นครูสอนพวกเราให้คิดอะไร
แบ่งครึ่ง
คิดแบ่งครึ่งจำได้ไหมไอ้หนูวันนั้นที่ไม่ทำใช่ไหมลูก
ค่ะ
คิดแบ่งครึ่งนะ ตอนนี้คุณมี สิบเอ็ด จุดอะไร
จุดห้าหก
นักเรียนอันนี้เตรียม เตรียมมาใส่สมุดเลย แบ่งครึ่งวิธีคิดลัดนะคะ อ่ะคิด
อาจารย์มันขึ้นยังไง